ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย AirPods Gen 4 ANC มันกลายเป็นหูฟังที่บอมหยิบแล้วก็ใช้เวลากับมันมากที่สุดนะครับทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยบอมมี AirPods Pro Gen 2 เป็นหูฟังอันหลักอยู่แล้ว ซึ่งมันเสียงดีกว่า AirPods Gen 4 ด้วยนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าทำไม คือด้วยชื่อรุ่น AirPods Gen 4 ANC กับ AirPods Pro Gen 2 เนี่ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า AirPods รุ่นธรรมดา มันเป็นรุ่นที่ต่ำกว่า AirPods Pro ถูกปะแต่จริงๆ คือบอมว่ามันเทียบกันอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นสินค้าคนละแบบนะ อันนึงเป็นหูฟัง earbuds อีกอันนึงเป็นหูฟังแบบ in ear แล้วเหตุผลที่บอมเอื้อมไปหยิบ AirPods Gen 4 ANC บ่อยกว่า AirPods Pro Gen 2 มากเนี่ย มันเป็นเพราะความที่มันเป็น earbuds เนี่ยแหละครับ เหตุผลหลักๆเลยนะ คือมันใส่สบายกว่ามากครับ รูปทรงที่ใส่หูของ AirPods Gen 4 ที่เขาอัปเกรดมาตั้งแต่รุ่น 3 รุ่น 2 ให้มันฟิตกับหูคนได้มากขึ้นเนี่ยสำหรับหูบอมคือมันฟิตได้ดีมากๆครับ แล้วฟิตที่ดีเนี่ยก็หมายถึงทั้งการที่มันใส่สบาย แล้วก็การที่ใส่แล้วมันหลุดยากด้วยนะครับ มันหลุดยากยิ่งกว่า AirPods Pro Gen 2 อีกนะ อย่างเวลาออกกำลังกายเนี่ยถ้าเป็น AirPods Pro Gen 2 ที่มันเป็นแบบ in ear แล้วมี ear tip ใช่ปะบอมจะเกร็งหูครับ แล้วมันจะบีบตัว ear tips ออกนะ มันก็เลยทำให้บางทีหูฟังมันปลิ้นหลุดออกมาได้นะครับ แต่ว่า AirPods Gen 4 เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ คือมันไม่ได้มีอะไรให้บีบได้อะแต่จริงๆการที่มันเป็น earbuds เนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้ารูปร่างของรูหูใครไม่เข้ากับรูปร่างของตัวหูฟังเนี่ย มันก็จะฟิตไม่ดีไปเลยนะครับ ถ้ารูหูใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปเนี่ยมันก็จะทำให้หลุดง่ายขึ้นไปอีกอะ่ะบก็เลยจะแนะนำว่าลองไปใส่ AirPods Gen 4 ที่ร้านดูก่อนนะครับว่ามันฟิตกับหูเราไหมนะแต่สำหรับรูหูของบอมเนี่ยก็คือมันฟิตดีมากๆนะครับใส่นานๆเนี่ยรู้สึกสบายแล้วก็ไม่หล่นด้วยครับ และที่บอมบอกว่ามันกลายเป็นหูฟังที่บอมได้ใช้เวลากับมันมากที่สุดเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้เนี่ยแหละครับ มันเป็นเพราะว่า use case การใช้ AirPods Gen 4 ANC ของบอมเนี่ยมันเป็นตอนที่บอมต้องการจะใช้หูฟังแบบนานๆนะ อย่างเช่นเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งถูกปะมิติของความสบายเนี่ยมันคือการที่ใส่แล้วไม่หลุดแล้วก็ตอนใส่เนี่ยก็สบายด้วยครับ หรือว่าอย่างเช่นจะเป็นตอนที่บอมคุย FaceTime คุยโทรศัพท์ก็จะใช้เป็น AirPods Gen 4 ANC ครับ มิติความสบายอย่างหนึ่งเนี่ยคือการที่มันไม่ล้าหูง่ายเหมือนกับหูฟัง in ear อย่างเช่น AirPods Pro Gen 2 ครับ มันใส่ได้แบบนานๆ แบบเปิด noise cancellation แล้วเรื่อง noise cancellation เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่บอมประทับใจใน AirPods Gen 4 ANC มากครับ ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่ noise cancellation ดีที่สุดนะ มันไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆ เพราะมันเป็นหูฟัง earbuds นะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็น earbuds แล้ว noise cancellation ดีขนาดนี้เนี่ยแหละครับที่ทำให้บอมประทับใจ ระดับเสียงรบกวนที่มันตัดออกไปได้เนี่ยมันเกินความคาดหวังของบอมที่มองมันเป็นหูฟัง earbuds ตั้งแต่แรกครับ คือ AirPods Gen 4 ANC เนี่ยมันได้ชิป H2 เหมือนกับตัว AirPods Pro Gen 2 เลยครับ ความแตกต่างเนี่ยมันคือแค่การที่มันเป็น earbuds กับการที่มันเป็น in ear ซึ่งการที่มันเป็น in ear แล้วมีซิลิโคน tips อัดเข้าไปในหูเนี่ยมันทำให้ ANC ดีกว่ามากๆอยู่แล้วครับในชิป H2 ที่มันประมวลผลการตัดเสียงรบกวนได้ดีที่มันมีเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยมันก็มา perform ใน AirPods Gen 4 ANC ครับคือถึงแม้ว่ามันเป็น earbuds แบบไม่มีจุกยัดหูเนี่ยบอมให้มันประมาณแบบ 15% ของ AirPods Pro Gen 2 เลยการตัดเสียงรบกวน แต่อีกด้านหนึ่งของเหรียญการตัดเสียงรบกวน ซึ่งก็คือ transparency mode เนี่ย AirPods Gen 4 ANC มันทำได้ดีกว่า AirPods Gen 2 นะครับ ซึ่งมันก็มาจากเหตุผลเดียวกันที่มันไม่มีอะไรมายัดหูเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราได้ยินเสียงภายนอกได้ดีมากขึ้นมากกว่าตัว AirPods Pro Gen 2 นะ คือใน AirPods เนี่ยบอมชมเรื่อง transparency mode มาตลอดอยู่แล้วนะครับ เรื่องความเป็นธรรมชาติของเสียงครับที่ส่งเข้ามาในหูเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเสียงที่ pick up จากไมค์อะแต่ว่า AirPods Gen 4 เนี่ยด้วยความที่เราได้ยินมันจริง ๆ ของในชีวิตจริงด้วยอะบวกกับ transparency mode ที่เยี่ยมอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันแทบจะเหมือนเราไม่ใส่หูฟังอยู่เลยนะ แต่ว่าแน่นอนครับว่าถ้าอยากได้ AirPods ที่มี ANC ที่ดีที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกเป็น AirPods Pro Gen 2 นะครับด้วยความที่มันเป็น in ear แล้วก็มีจุกยัดหูด้วยนะ แล้วก็ถ้าเทียบกับหูฟังตัวอื่นที่ไม่ใช่ AirPods ด้วยเนี่ย AirPods Pro Gen 2 ก็ยังมี ANC ที่อยู่ในระดับท็อปๆอยู่นะ ส่วน AirPods Gen 4 ANC เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปครับ มันมีชิป H2 เหมือนกับ AirPods Pro Gen 2 เลย มันทำให้ ANC ของ AirPods Gen 4 ANC เนี่ยมันดีพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันครับ คือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดีเท่า AirPods Pro 2 เนี่ย แต่สิ่งที่เราแลกได้มาเนี่ยมันคือความใส่สบายอย่างที่บอมบอกไปครับ แล้วการที่ใส่นานๆเนี่ย ANC เปิดด้วยนะ มันไม่ได้ล้าหูเท่า AirPods Pro Gen 2 ครับ AirPods Pro Gen 2 เนี่ย ถ้าใส่เป็นนานๆ แล้วก็เปิดเพลงไปเรื่อยๆ ด้วยเนี่ย มันจะมีความล้าหู มีความแบบอื้อๆ หน่อย ด้วยความที่มันเป็น in ear นั่นแหละ มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะครับ แล้วผมอยากโน้ตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องน้ำหนักด้วยนะครับ น้ำหนักของ AirPods Gen 4 ANC เนี่ย แต่ละข้างมันเบากว่า AirPods Pro Gen 2 นะ ซึ่งมันอาจจะดูความแตกต่างไม่เยอะ แต่ว่าเวลาใส่เนี่ยก็รู้สึกได้นะว่ามันเบากว่า มันเลยทำให้รวมเรื่องฟิตการสวมใส่ การที่มันเป็น earbuds ไม่ต้องมีอะไรมาอุดหู การที่น้ำหนักมันเบากว่าเนี่ย มันทำให้ AirPods Gen 4 ANC มันเป็นหูฟังที่เราสามารถใส่ได้นานๆ แล้วรู้สึกสบายครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน fatigue ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างครับ ถ้าสรุปใจความแบบง่ายๆเนี่ย AirPods Gen 4 ANC มันก็คือ character เสียงแบบ AirPods อะมันเป็นเสียงที่ไม่ offensive นะครับ ใครมาฟังเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออโอเค เสียงดี แต่ว่ามันไม่ได้แบบมีสีสันออกไปทางไหนเด่นเป็นพิเศษนะครับ มันคือเสียงแบบ AirPods ที่เบสเนี่ยไม่ได้ลึกเท่า AirPods Pro Gen 2 แล้วก็ Highs ไม่ได้detail มากเท่า AirPods Pro Gen 2 ครับ ซึ่งการที่เบสมันหายไปถ้าเอามาเทียบกันเนี่ยมันก็เป็นเพราะเรื่องเดิมนี่แหละครับ การที่มันเป็น earbuds นะมันไม่ได้มีจุกซิลิโคนก็คือเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับ ANC คือมันดีพอนะครับที่จะทำให้บอมรู้สึกว่ามันไม่ได้ขัดใจอะแล้วก็แลกมาด้วยความที่มันใส่สบายนะ และที่มันบวกไปกับดีลทั้งหมดนี้เนี่ยคือการที่มันเป็น AirPods ครับ connectivity กับ Apple device ต่างๆ ดี สลับ device ไปมาได้ หรือแม้แต่Find My เนี่ยก็คือใช้ได้นะครับ มีชิป U1 เหมือนกัน กดเรียกให้มันร้องผ่าน speaker ได้นะครับ แล้วก็ชาร์จด้วยที่ชาร์จ Apple Watch ได้ด้วย ก่อนหน้านี้ที่บอมพูดถึง AirPods Gen 2 ตอนนู้นเลยเนี่ยบอมพูดว่าเออเสียงมันไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ว่า redeeming qualities ของมันมันคือการที่มันเป็น AirPods มันเชื่อมต่อกับ Apple device ได้ดี แต่ว่า AirPods Gen 4 ANC เนี่ยบอมว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นครับ คือมันเป็นหูฟังที่ดีแล้วอะเมื่อเทียบกับหูฟังอื่นๆ ที่ไม่ใช่ AirPods ด้วยซ้ำแล้วมันก็ได้บวกการที่มันเป็น AirPods ขึ้นไปด้วย และที่สำคัญที่สุดสำหรับใครหลายๆ คนเนี่ยมันคือเรื่องราคาด้วยนะครับ ที่ AirPods Gen 4 ANC เนี่ยราคามันถูกกว่า AirPods Pro Gen 2 ครับ คือมันถูกกว่าจริงครับสำหรับใครที่อยากจะ save budget จริงๆนะ แต่ด้วยความที่ AirPods Pro Gen 2 เนี่ย มันออกมาก่อนหน้า AirPods Gen 4 ANC มันทำให้ถ้าไปซื้อออนไลน์ กดคูปองกดโค้ดอะไรด้วยเนี่ย ราคามันต่างอยู่ประมาณแบบ 1,000 นิดๆเองนะ แบบ 1,000ถ้วนๆเลยด้วยซ้ำเนี่ยแหละ เลยทำให้ถ้าใครอยากแบบซื้อจบจริงๆ แล้วก็ไม่มีปัญหากับการใส่ in ear เนี่ยผมก็ยังแนะนำเป็น AirPods Pro Gen 2 อยู่นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเล่ามาทางคลิปนี้ครับ AirPods Gen 4 ANC เนี่ยมันยังมีพื้นที่สำหรับมันอยู่นะสำหรับคนที่ value เรื่องความใส่สบาย อยากจะใส่หูฟังนานๆ ใส่แล้วไม่ fatigue ใส่แล้วไม่ล้า ANC เนี่ยคุณภาพดีพอด้วยความที่มันเป็น earbuds เสียงคุณภาพดีได้ความเป็น AirPods แล้วก็ประหยัดเงินไปได้ประมาณ1,100ด้วยครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวทิ้ง product tag ไว้ข้างล่างให้ด้วยครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่มั่นใจอยากจะเทียบกับ AirPods Pro Gen 2 หรือว่า AirPods รุ่นอื่นๆไว้เนี่ยก็กดดูคลิปนี้ได้เลยครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ